เทศบาลตำบลบ้านคลองได้จัดทำโครงการสำรวจตรวจสอบทางสาธารณะในเขตพื้นที่ตำบลบ้านปี 2565 เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย
บ่ายเขามาเก็บเนาะ ค่ะ
ตลอดจนรักษาความสะอาด
แจกแบบสำรวจแล้วก็กรอกข้อมูลให้ด้วยนะคะ
บริเวณสองข้างทางเป็นการปฏิบัติตามพรบรักษาความสะอาด
เดี๋ยวช่วงบ่ายเจ้าหน้าที่จะมาเก็บ
และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองทางสาธารณะในเขตพื้นที่ตำบลบ้านคลอง จึงขอความร่วมมือ ร้านค้า
ขอข้อมูลด้วยนะคะ ช่วงบ่ายจะมีเจ้าหน้าที่เทศกิจมา ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วย
เป็นระเบียบเรียบร้อยตลอดจนรักษาความสะอาด
กรอกข้อมูลกรอกให้ด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงบ่ายเจ้าหน้าที่จะมาเก็บ
บริเวณตามพรบเรียบร้อยของบ้านเมือง
นะครับ
พ.ศ.
รับบัตรประชาชนนะครับ
2535 และพรบ
ได้ครับ
ค่ะ
ตามพรบรักษาความสะอาด
เดี๋ยวให้น้อง แจกเดี๋ยวน้อง
และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง พ.ศ.
ค่ะสวัสดีค่ะ
2535 และพรบดังกล่าวในวันนี้ด้วยนะคะทุกท่านได้กรอกแบบสำรวจที่ทางงานเทศกิจ
ขอบคุณนะคะที่ให้ความร่วมมือค่ะ
ได้ลง ไปทำการประชาสัมพันธ์พร้อมทั้ง
กรอก
ขณะที่ทางงานเทศกิจวันนี้ด้วยนะคะ
ข้อมูล นะ ประชาชนด้วยค่ะ ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะคะ อ๋อตรงนี้ค่ะ
ในวันนี้ด้วยนะคะ
ตรงประตูขนส่ง เดี๋ยวน้องเทศกิจเขาจะเข้ามาจากช่วงบ่ายทีนึง
ไปทำการประชาสำรวจที่ทางงานเทศกิจ
นะคะ ความร่วมมือรักษาความสะอาดด้วยนะ
ได้ลงพื้นที่ในวันนี้ด้วยนะคะ